นี่กินเฟรนช์ฟรายเหรอครับ
ไม่จะกินอันนี้ด้วยอันนี้อะไรไม่รู้ก่อน
โอ้โห
หมูด้วยน่ากินมากนี่ไงเอาไก่ไหมไก่ทอดไหม
ว้าว
ไก่ที่ไก่ หรอ
มีไก่ด้วยแม่
ไก่นั่งได้
เฮ้ยไก่น่าอร่อยมากเลย
อุ้ยไก่นี้น่ากินอ่ะ
เฮ้ยไก่นี้น่ากินให้ลูกกิน อ่ะ
แพนเค้กเกาหลีก็มี
นี่ไง
น้องแผ่นดินเอาแพนเค้กไหมลูก
อ่ะ
แผ่นดินมีแพนเค้กนี้ด้วยนะ
นี่แพนเค้กเกาหลีเหรออันนี้สลัดฟูสลัด
นี่มันแข็งแข็ง แผ่นดิน
อ๋อ อันนี้ผัด เส้น โอ้ ตีนไก่หมักซอสแม่น่าอร่อยมาก ผัดขิงไก่ อ๋อหมักซอสเกาหลี
เก่งเก่งค่ะพี่กลับแล้วลูกพี่สาวกลับหมดแล้วค่ะ
เออ
พี่สาวกลับหมดแล้วค่ะ
ว้าว